โอ้โหมาดูบัวของน้าเล็กฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะ วันนี้เขาบานเต็มที่นะ เดี๋ยววันนี้น้าเล็กจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมถึงปลูกบัวแบบนี้แล้วได้ดอกสวยๆกัน หลายคนอยากจะปลูกเหมือนกันแต่ว่าปลูกแล้วไม่เกิดแล้วไม่รอด เพราะอะไรฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็กพามาดูดอกบัวของน้าเล็ก อืมหอมนะ คือหลายคนนะ อยากจะปลูกบัวนะ อยากจะปลูกให้มันสวยๆเอาไว้โชว์หน้าบ้าน แต่ปลูกแล้วไม่ยอมเกิดนะปลูกแล้วไม่รอดนะ เพราะอะไรฮะนะคือปัจจัยการปลูกบัวเนี่ยก็ ต้องมีหลายปัจจัยทีเดียวนะไม่ใช่ว่า มีน้ำนะมีปลอกท่อหรือว่ามีอ่าง ไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวน้าเล็กจะ เล่าให้ฟังกัน นี่ฮะ ปลอกท่อที่ น้าเล็กใช้ ปลูก บัวเนี่ย ก็เป็นปลอกท่อธรรมดาเรานี่แหละนะ ขนาดประมาณสัก สูงประมาณฟุตกว่านะเนี่ย อาจจะประมาณสักสามสิบหรือสี่สิบเซน ถ้าปลอกท่อสูงมากเกินไปน้าเล็กคิดว่า ปัญหาของมันก็คือ แสงส่องไม่ถึง นะ แสงส่องไม่ถึงพื้นนะ ก็ทำให้ ไม้ที่อยู่ข้างล่างนะ พืชน้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ไม่ได้รับแสง ก็อาจจะทำให้ มันเน่านะปริมาณออกซิเจนไม่ดี นี่แหละเนี่ยมองดูว่านี่เห็นไหมฮะ แสงส่องถึงหมดเลย เนี่ยก็ทำให้บัวของเราสวยงามนะ เนี่ยใส่ทั้งบัวแดงแล้วก็ อันนี้เป็นบัวบัวสีธรรมดาสีม่วง ก็ออกดอกตลอดนะ เอาบัวแดงมาใส่ก็ออกด้วยนะสวยงาม ปลูกพืชน้ำเนี่ย ผักขะแยงหรือผักนางออมก็ได้ น้าเล็กเลี้ยงปลาด้วย พอดีเก็บปลา ตัวเล็กๆพวกปลานิลนะจากคลองนี่แหละเอามาใส่เออเขาก็อยู่ได้ กำลังกินอาหารกันอยู่นะ ก็คือทำระบบนิเวศให้มันสมดุลนะ มันก็ทำให้ บัวของเรานี้สวยงาม แล้วก็อยู่ได้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแสง แสงอย่างน้อยต้อง ครึ่งวันนะ อย่างน้อยนะอย่างน้อยต้องครึ่งวัน ห้าหกชั่วโมงเนี่ยต้องได้ เนี่ยอันนี้แสงเริ่มจะ น่าจะได้ประมาณตั้งแต่เก้าโมงถึง บ่ายโมงบ่ายสองฮะเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนนี้อาจจะอยู่ในร่มอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าก็ยังปลูกได้นะเนี่ยนี่ก็เหมือนกัน เห็นไหมกำลัง ออกดอกสวยๆเลยออกดอกเรื่อยๆนะ เนี่ยไอ้ที่แก่ก็จะ หล่นลงไปแล้วก็จะเน่าแล้วก็จะทำให้ เกิด เกิดลูกของเขานะเกิดหน่อใหม่ ถ้าเราไม่ปลูกเขาก็จะตายไอ้ไม่ไม่ดูแลเขาก็จะตายไปไอ้พวกไอ้หน่อเล็กๆ เพราะว่าเขาขึ้นไม่ไหวฮะ อาจจะโดนปลากินแล้วก็ได้นะ คืออย่างน้อยแสงนะฮะเรื่องที่สำคัญคือแสง ครึ่งวันนะ นั่นเลยก็จะย้ำ ตรงนี้แหละ หลายคนปลูก ไม่ได้แสง ต้นบัวก็จะค่อยๆเหี่ยวนะ แล้วก็จะเน่าตายไป โอ้โหดูปลาของน้าเล็กสิฮะ เลี้ยงปลาด้วย นะ โผล่ขึ้นมาปะงับปะงับอยู่นะ เป็นลูกปลานิลฮะ ได้อาหารไม่เต็มที่เลยไม่โต ก็ทดเลี้ยงทดลองเลี้ยงไปในบ่อนี้ อ่าและอยากให้สวยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเติมปุ๋ยก็ซื้อปุ๋ยบัวมาใส่เนี่ยแหละนะ ปอกท่อแบบนี้เราอยากจะใส่ลงทั้งกระถางก็ได้หรือว่า จะ เอาลง ใส่ดินก็ได้ครับผม แต่ข้อดีของการเอาลงใส่ดินมันก็จะดีรากของ บัวเนี่ยก็จะได้ไปทั่วนะ หากินอาหารได้เต็มที่แต่ถ้าเราใส่กระถางลงไปเนี่ยเหมือนการบังคับ ให้เขาหาในเฉพาะกระถาง และก็อาจจะไม่สวยงามดังที่คิดนะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะเรื่องของการปลูกบัวของน้าเล็กก็เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงบัวกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ